จากที่ได้ข้อมูลจากอาจารย์สมมาตรมานะครับว่าถ้าอยากดูต้นกำเนิดของใบไม้สีทองที่ถือว่าเป็นอาณาจักรของเขาเลย ก็ต้องมาที่อำเภอบาเจาะนะครับโดยเฉพาะที่นี่นะครับอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีนะครับที่นี่เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปดูว่าต้นใบไม้สีทองในธรรมชาตินี่หน้าตาเป็นยังไงเขาอยู่กันตรงไหน และหาคำตอบว่าทำไมที่นี่ถึงมีเยอะครับไปดูกันครับ
อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี หรือว่าเทือกเขาบูโดและเทือกเขาสุไหงปาดีเนี่ยนะครับ มีเนื้อที่รวมกัน สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ ส่วนใหญ่จะเป็นสภาพของภูเขาดินเหนียวปนทรายสลับซับซ้อน วางตัวทอดยาว สาม จังหวัด คือตั้งแต่ปัตตานี ยะลา ไปจนถึงนราธิวาส เป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์สำคัญน้อยใหญ่นะครับ อย่างเช่นนกเงือก ที่มีพบมากถึง หก ชนิดจาก สิบสาม ชนิดที่พบได้ในประเทศไทยรวมไปถึงพันไม้หายากอย่างปาล์มบางศูนย์ และก็เจ้าใบไม้สีทองที่เรากำลังตามหาอยู่นั่นเองครับ
แล้วปกติต้นใบไม้สีทองเขาจะอยู่ตรงไหนครับ
ก็อยู่อยู่ไม่เป็นที่ก็คือก็คือไม่แน่นอนไม่แน่นอน
อ๋อ
ก็คือว่า สมมุติว่าลำต้นจะอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
พอถึงเวลา เม็ดเวลาอะไรก็คือเวลาเม็ดแก่ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
พอเขาแตกมันจะปลิวไปก็คือเม็ดก็คล้ายๆเหรียญบาท
อ๋อ อ่ากลม
ใช่กลมๆพอมันแตกปุ๊บมันจะมันจะบินเลย
ๆอ๋อล่อนไปได้
บินมัน ร่อนมัน มันไม่แน่นอน
ครับ แล้วก็ชอบยังไงไม่อากาศน้ำเยอะชื้นแฉะอะไรอย่างนี้มีแบบธรรมชาติเขาชอบยังไงไหม
ธรรมชาติเราก็คือมันอยู่ที่อากาศอากาศชื้น
ครับ แล้วเดี๋ยวจุดแรกที่จะเห็นใบไม้สีทอง ตรงไหนครับพี่
จุดแรกเราจะอยู่ที่บริเวณน้ำตก
ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ครับใช่แล้ว
อ๋อ น้ำตกปาโจ
น้ำตกปาโจ
อ่า ตอนนี้เดินขึ้นมาไม่ไม่ไกลมากนะครับจากตรงนั้นสัก
ไม่ไกลใช่ใช่
สามสี่ร้อย เมตร ถึงจุดน้ำตกปาโจ
น้ำตกปาโจ
น้ำตกปาโจนี่เองครับ ได้ถูกบันทึกเอาไว้ว่าเป็นจุดที่พบใบไม้สีทอง หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าย่านดาโอะไว้อย่างเป็นทางการ ซึ่งจากการนำใบไม้สีทองจากบริเวณนี้นะครับ ไปทำการตรวจสอบสายพันธุ์ ซึ่งก็ได้รับการยืนยันจากนักพฤกษศาสตร์ชาวเดนมาร์กว่าใบไม้สีทองเป็นพันไม้ชนิดใหม่ของโลก และได้จดลิขสิทธิ์เป็นของประเทศไทยอย่างเป็นทางการในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ
จากจุดน้ำตกนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะเดินต่อไปดู ต้นมันใกล้ๆ
ใช่
อ่า แต่ว่าทางเดินที่เดินไปนี่ก็จะ
ตอนนี้เราเดินทางเรียบก่อน
เป็นทางปูนซีเมนต์เพราะว่าที่นี่ก็จะไม่ได้เดินยากอะไร
ใช่
เพราะว่าเป็นที่ท่องเที่ยวใช่ไหมพี่
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ซึ่งพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาบอกนะครับว่าถ้าอยากจะเห็นต้นแบบชัดๆใกล้ๆกว่านี้ก็ต้องออกแรงเดินขึ้นไปบนเขาต่อครับ
เดี๋ยวจะให้พี่เปา นำทางเลยครับไปทางนี้เลย
เข้าป่าเหรอครับพี่
ครับเข้าป่าแล้ว
ไม่ไปทางนี้เหรอ
ทางนี้เพราะว่าเราจะไปดูต้นใบไม้สีทอง
อ๋อโอเค
โอเคแล้วให้พี่เปา
ไปนี่ออกจากถนนหลักนะครับ
ลากเลยครับ
เลาะเข้าไป
ใช่ครับ
ในป่า
เลาะเข้าป่าเลยครับ
พี่ๆเขาบอกนะครับว่าต้นใบไม้สีทองโดยตามธรรมชาติแล้วจะพบได้ในป่าดิบชื้นที่อุดมสมบูรณ์ระดับความสูงจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงสองร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลโดยเป็นไม้ที่ชอบเลื้อยพันขึ้นไปผลิใบคลุมอยู่บนเรือนยอดของไม้สูงดังนั้นจุดที่พี่ไฟซอนและพี่เปาซีจะพาเราไปเห็นใกล้ๆในสภาพแวดล้อมตามธรรมชาตินั้นนะครับก็จะต้องลำบากกันสักหน่อยโดยจะต้องเดินลุยป่าฝ่าตะลุยขึ้นไปสู่ยอดเขานะครับซึ่งสภาพนั้นก็จะเป็นป่ารกทึบแล้วก็ค่อนข้างลาดชันจนตอนนี้กำลังขาผมนี่เริ่มล้าแล้วล่ะครับ
ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็น ต้นใบไม้สีทอง
เดี๋ยว ไปถึงแหล่งที่เรียกว่าเป็นดง ต้นใบไม้สีทองแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้น
นี่เป็นต้นใบไม้สีทอง เขาจะเป็นดงครับ
อ๋อ นี่แหละครับที่เห็นเป็นเป็นเป็นกอเป็นเถาอยู่ตรงนี้
ใช่เป็นเป็นเป็นกอนี่ครับจะเป็นต้นใบไม้สีทอง อันนี้เป็น
นี่นะครับอันนี้ที่เห็นอยู่ข้างหน้าที่พี่ไฟซอนจับอยู่นี่
อันนี้เป็นเป็นไม้ครับเป็นเป็นใบ
เป็น ลักษณะเป็นเถาเถาวัลย์ไม้เลื้อยใหญ่ๆเลยนะครับ น่าจะเท่าสักต้นขาคนได้นะต้นนี้นะน่า
ได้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 เลย
จะแก่ เออเถาก็จะเลื้อยนะครับขึ้นมา เป็นเถาแข็งๆใหญ่ๆเลยแล้วก็พันต้นไม้ใหญ่ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าตรงข้างล่างนี่เรายังไม่เห็นตัวที่เป็นใบสีทองว่าสีทองนี่จะอยู่บนยอดเรือนสูงๆนู่นนะครับเลื้อยขึ้นไปถึงยอดเลยนะครับ
รีบๆเลยครับ
ข้างล่างนี่ก็จะเป็นใบสีเขียวๆอยู่ นี่เท่าที่เห็นนี่เป็นใบสีเขียวตรงนี้นี่ใช่หมดเลยนะเป็นดงใบไม้สีทองหมดเลยนะครับ
ครับใช่ครับเป็นใบไม้สีทองครับ
อ่านี่เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ต้นใบไม้สีทองนั้นนะครับเป็นพืชในสกุลชงโคครับเป็นไม้เถาเลื้อยขนาดใหญ่เส้นรอบวงของบางเถานั้นสามารถใหญ่ได้ถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรโดยเถาของต้นนั้นก็จะเลื้อยขึ้นสู่ยอดไม้และแผ่ขยายปกคลุมอยู่บนต้นไม้ครับบางต้นก็สามารถเลื้อยขึ้นไปได้สูงถึงสามสิบเมตรเลยทีเดียวซึ่งแน่นอนนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ใต้ต้นไม่มีทางที่จะได้เห็นได้จับเจ้าใบไม้สีทองชัดๆเป็นแน่ละครับทำให้งานนี้ต้องเดินขึ้นเขากันต่อไปอีกครับ
จากที่เมื่อกี้เห็นตัวกอมันมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราเดินขึ้นมาสูงหน่อยเจอแล้วอยู่ข้างหน้า เป็น ตัวยอดโอ้โหเห็นเป็นสีทองใบสีทองแต่ว่ายังไม่ทั้งหมดนะครับแต่ว่าก็มีใบสีทองเริ่มเริ่มจะทองแล้วนะพี่
ใช่ใช่เริ่มจะทอง
อ๋อซึ่งถ้าปล่อยไว้อีกหน่อยนี่พวกเขียวๆนี่เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนสีไหม
อันนี้จะเป็นอันนี้ก็คือสีเขียวจะไม่เป็นสีแล้วครับจะเป็นสีธรรมชาติคือสีเขียวแล้วครับ
อ๋อ
เพราะว่า เริ่มจะเป็นสีทองก็คือ สีนี้นะครับเป็น สีนาค
อ๋ออ๋อมันแปลว่าไม่ได้เป็นสีทองได้ทุกใบด้วย
ใช่ครับก็จะเป็นสีนาคก่อน
อ๋อ ครับผม
พอเป็นสีนาคไม่นานก็จะกลายเป็นสีทอง
ครับผม
พอสีทองปั๊บจะเป็นสีเงินอีกทีหนึ่ง
อ่า
ด้วยเอกลักษณ์ของใบไม้สีทองที่สามารถเปลี่ยนสีได้นั้นนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าทุกใบจะเปลี่ยนสีได้ครับ ในหนึ่งต้นนั้นจะแบ่งใบไม้ออกได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มใบสีเขียว ซึ่งเป็นกลุ่มใบหลักที่จะทำหน้าที่ใช้เป็นใบในการสังเคราะห์แสงนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มใบไม้ที่เปลี่ยนสีได้ หรือว่ากลุ่มใบไม้สีทองนั่นเอง ซึ่งจะอยู่ที่บริเวณปลายกิ่งครับ ซึ่งก็จะมีวงจรสีของใบดังนี้นะครับใบอ่อนนั้นจะออกในช่วงเดือนพฤษภาคม ซึ่งจะเป็นสีนาคหรือว่าสีชมพูครับ และเมื่อใบเริ่มแก่ขึ้น ก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองแดง หรือว่าที่เรียกกันว่าสีทองนั่นเองล่ะครับ ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายน ไปจนแสดงความสวยงามอย่างเต็มที่ในช่วงเดือนกันยายนครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเข้าสู่ฤดูฝน เม็ดฝนก็จะชะล้างขนที่ปกคลุมใบออก สีของใบก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเงินครับหลังจากนั้นใบก็จะร่วงหล่นลงไปครับ เพื่อรอการผลิใบใหม่ในปีถัดไปครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนั้นนะครับ ก็คือใบไม้สีทองจะมีขนละเอียดคล้ายกำมะหยี่ และก็มีความหนาครับ ทำให้มีความทนทาน เป็นความสามารถในการปรับตัวให้ทนต่อสภาพอากาศของทางภาคใต้ ที่ต้องเผชิญฝนถึง แปด เดือนนั่นเองครับ
นี่นะครับเถาที่อยู่ อยู่ใกล้ๆเราที่พาดอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยนะครับก็จะเห็นชัดว่าเขาจะมีตัวเหมือนเป็นเป็นหนวดเป็นมือเกาะตัวนี้ซึ่งพี่เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ใช้ยึดเกาะตามต้นไม้ใหญ่อย่างต้นนี้เป็นต้นต้นไทร
ต้นไทร
อ่าก็จะยึดเกาะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าไล่ดูก็จะเห็นใบไม้สีทองนี่ครับอยู่บนเรือนยอดปกคลุมเต็มไปหมดเลยนะครับอยู่ไกลๆถ้าเกิดว่าเดินมาข้างล่างนี่อาจถ้าไม่แหงนขึ้นไปมองก็จะไม่ไม่สังเกตไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นดงของต้นใบไม้สีทองซึ่งเยอะมากอยู่ตรงนี้ ข้างบนนั้นสวยมากแต่ว่าจะอยู่ไกลแบบ ไกลมากเลย
เอื้อนไม่ถึงเลยครับ
<laughs> แล้วอย่างนี้คนเข้ามาข้างในนี้เขาเก็บได้ไหมพี่
เก็บไม่ได้ครับ
เก็บไม่ได้อะ
ใช่ครับรถเก็บไม่ได้
ตามกฎระเบียบของทางกรมอุทยานแห่งชาตินั้นนะครับ ไม่อนุญาตให้เก็บใบไม้สีทอง หากมีใครฝ่าฝืนแล้วก็จะต้องเสียค่าปรับใบละ ห้าร้อย บาทเลยทีเดียวละครับ
นี่ฐานะของเจ้าหน้าที่อุทยานผู้พิทักษ์ป่านี่รู้สึกไงครับที่ในพื้นที่ของเราที่เราดูแลนี่มีพืชพันธุ์ที่มันไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว
ดีใจที่มีใบไม้สีทองหนึ่งเดียวในโลก
อ่า
ที่เราจะได้เผยแพร่ให้คนทั้งโลกได้ได้รู้ว่า หนึ่งเดียวในโลกคือใบไม้สีทองในจังหวัดนราธิวาสนี้ไม่มีที่ไหนแล้ว
ครับผม
ที่เราจะได้ดู
อ่า
ก็คือถ้าจะได้ดูก็มาที่อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี
อ่า
ครับ
อยากให้คนมากันเยอะๆไหมพี่
ใช่ให้มาเยอะๆเลยให้มาได้ดูว่าเออนี่แหละใบไม้สีทองตัวจริง
มาพิสูจน์ได้ถ้าอยากอยากรู้ว่าของจริงไม่จริง
ใช่อยากจะรู้ด้วย ของจริงด้วยของ
ของจริงหน้าตาเป็นยังไงก็
ใช่ค่ะใช่
มาที่นี่
ใช่ครับ
แต่ว่าใบไม้สีทองนั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะในอุทยานเท่านั้น แต่ก็ยังมีขึ้นกระจัดกระจายอยู่ตามชุมชนตามชายป่า หรือว่าบางคนก็นำไปปลูกเพื่อเก็บใบขายให้กับร้านค้าต่างๆ สร้างประโยชน์และสร้างรายได้สู่กระเป๋าอีกด้วยล่ะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันต่อนะครับว่าใบไม้สีทองจากต้นนั้นจะถูกเก็บอย่างไร แล้วเขาจะมีวิธีการยังไงให้ยังคงความสวยงดงามไม่แห้งเหี่ยว ห้ามพลาดครับ